ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตติกาเย กายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ สาธุ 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครูบาอาจารย์นะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ วันนี้ครับ วันนี้ครับ ช่องพระสมเด็จวัดระฆังกรุวัดกัลยาณมิตรนะครับ ได้กลับมาพบเพื่อนๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ วันนี้ครับ วันนี้แอดมินนะครับ ได้นำพระนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ หนึ่งพิมพ์นะครับ หนึ่งพิมพ์ เพื่อนๆเดาได้ไหมครับ ว่าพระที่แอดมินนำมาเนี่ย เป็นพระสมเด็จวัดระฆังฝังกรุไว้ที่ไหนนะครับ เฉลยไว้เลยนะครับผม พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ กรุนี้ก็คือกรุวัดกลางคลองข่อยนะครับ กรุวัดกลางคลองข่อยนะครับ วัดกลางคลองข่อยอยู่ที่ไหน วัดกลางคลองข่อยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองข่อย ชื่อวัดกลางนะครับ ชื่อวัดกลาง อยู่อยู่ในตำบลคลองข่อย อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับผม ซึ่งบริเวณหน้าวัดเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยการสัญจรนะครับ ก็คือใช้ทางเรือครับ ใช้ทางเรือนะครับ ท่านสมเด็จพระจันโตนะครับ ท่านได้ล่องเรือนะครับ ได้ล่องเรือมาทางนี้มาทางน้ำเลยครับ ผ่านมาแล้วก็ได้มานะครับ มาจำพรรษานะครับ เพื่อสร้างพระยืนองค์ใหญ่นะครับ อยู่ที่วัดกลางคลองข่อยเนี่ยนะครับ เออเราคาดว่านะครับ พระสมเด็จกรุนี้นะครับ สร้างราวสองสี่หนึ่งหนึ่งถึงสองสี่หนึ่งสามนะครับ สองสี่หนึ่งสามเนื่องจากว่าท่านท่านสมเด็จเนี่ยท่านท่านทำพระนะครับ ท่านทำพระนะครับออยู่ที่วัดอินและก็วัดระฆังนะครับนะครับ อยู่ที่ แล้วท่านได้นำลงเรือนะครับนะครับ ลงมาแล้วก็มาบรรจุไว้นะครับ ที่วัดกลางคลองข่อยเนี่ยนะครับ จะท่านสมเด็จพระจันโตนะครับ ท่านจะบรรจุพระไว้สามกรุนะครับ ไว้สามแห่ง กรุเดียวเนี่ยครับแต่ว่าสามแห่งในวัดเดียวเนี่ยครับ แห่งกรุที่หนึ่งอ่าแห่งที่หนึ่งที่อยู่ที่พระยืนองค์ใหญ่อยู่ด้านหลังเลยครับ นะครับอยู่ที่พระยืนองค์ใหญ่จะมีช่องอยู่ด้านหลังสองช่องนะครับณปัจจุบันนี้ปิดไปแล้วนะครับใช้ปูนก่อนะครับเป็นอิฐบล็อกเลยอิฐแดงนะครับ กรุที่สองอยู่ที่ใต้ฐานชุกชีพระประธานในโบสถ์ครับ ในโบสถ์มหาอุดโอ้สุดยอดมากเลยครับก็คือเนี่ยครับ สององค์นี้นะครับเนี่ยอยู่ใต้ใต้ฐานชุกชีในโบสถ์มหาอุดนะครับ แล้วก็ อ่าอีก อีกหนึ่งกรุคืออยู่อยู่ที่ใต้ต้นโพ นะครับอยู่บริเวณฐานต้นโพที่อยู่ข้างวัดที่อยู่ข้างโบสถ์ นะครับที่อยู่ใต้ต้นโพที่อยู่ข้างโบสถ์ ต้นโพก็มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับเนื่องจากว่ามีตำนานเล่าว่าท่านสมเด็จเนี่ย ท่าน ท่านต้องการนะครับต้องการปัจจัยต้องการสตางค์ที่จะซื้อไม้ไผ่นะครับที่มีชาวบ้านเนี่ยล่องตัดไม้ไผ่แล้วล่องเรือล่องน้ำมาเนี่ยครับ ท่านต้องการที่จะซื้อท่านมา ท่าน มาบริกรรมคาถาบริหารอ่าเรียกอะไรครับมา นั่งปรกอธิษฐานนะ ท่านมีสตางค์ท่านได้สตางค์จากต้นต้นโพมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ใดนะครับแล้วท่านก็มีสตางค์ ซื้อ นะครับ ไม้ไผ่เอามาทำเป็น นะครับเอามาทำเป็นทำพระนะครับองค์ใหญ่นะครับมามาต่อมาสารนะครับ พระสมเด็จนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์เส้นด้าย นะครับพิมพ์เส้นด้ายงดงามมากนะครับเพื่อนๆครับ งดงามมากพิมพ์ไม่ใหญ่นะครับพิมพ์จะคือขนาดสันทัดเลย แต่ว่ากลุ่มวัดกลางคลองข่อยเนี่ยนะครับ ลักษณะพิมพ์พระเนี่ย ลักษณะพิมพ์นะครับแล้วก็ลักษณะเนื้อหามวลสารเนี่ยจะเป็นเนื้อปูนเพชรนะครับ เนื้อปูนเพชรนี่ครับ ปูนเพชรก็คือปูนที่มีลักษณะ มันวาว นะครับ แล้วก็นี่ครับนี่ครับให้ดูด้านหลังครับเนี่ยถ้าส่องให้เพื่อนดูนะครับ มีลักษณะมันวาวนะครับ แล้วก็พระสมเด็จ กุวัดกลางคลองข่อยจะคล้ายๆกับพระสมเด็จกุวัดกัลยา เออคล้ายกันลักษณะองค์พระเนี่ยนะครับสีสันคล้ายกัน <coughs> แต่ว่าเนื้อหามวลสารแตกต่างกัน นะครับ ลักษณะองค์พระเป็นอย่างไรเพื่อนๆมาดูครับนี่ครับ องค์พระเนี่ยนะครับซุ้มครอบแก้วนะครับจะมีลักษณะเรียวเล็กนะครับเพื่อนๆสังเกต วงแขนนะครับจะเท่าคล้ายๆกันนะครับนี่เท่ากันกับซุ้มนะครับ และที่ซุ้มเนี่ยนะครับมีขอบกระจก เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับมีขอบกระจกให้เห็นครับเนี่ย ขอบกระจกเนี่ยจะเย็นขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นตุ่มๆตรงนี้ครับเย็นขึ้นมานะครับ เย็นขึ้นมานี่ครับ เป็นขอบรูปเลยครับและองค์องค์ท่านจะสมบูรณ์สวยงามมากนะครับ บริเวณวงแขนจะคล้ายๆกับผลแอปเปิล นะครับพระศอเนี่ยตรงคอจะยาวครับคอนะครับตรงยาวมีเว้นช่วงเห็นไหมครับ แล้วก็พระพักตร์นะครับคือใบหน้าเนี่ยจะคล้ายแล้วก็พระเกศที่วิ่งยาวชนขึ้นไปจะคล้ายกับหัวไม้ขีด เออที่เขาพูดกันนะครับหัวไม้ขีด นะครับแล้วก็มาดูฐานครับ บริเวณตรงเส้นแรกเนี่ยนะครับที่อยู่รองลงมาจากวงแขนไม่ใช่ฐานอันนี้คือ หัวเข่า นะครับหัวเข่าเป็นเส้นเลยครับเห็นไหมครับต่อลงมาอีกเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นฐานบัว นะครับอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นฐานแข้งสิงนะครับแล้วก็ สองเส้นคู่เลยครับนี่สองเส้นคู่ที่เราเห็นนะครับนี่คือ เป็นฐานหมอนรางน้ำนะครับหมอนนะครับฐานหมอนสุดท้ายนะครับ เพื่อนดูครับนี่ครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าพระสมเด็จนะครับวัดระฆังเนี่ยนะครับบริเวณด้านข้างเนี่ยนะครับจะสำคัญมากนะครับ ด้านข้างจะสำคัญมากเพราะมีทั้งรอยตอกตัดนะครับแล้วก็มีรอยที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนื่องจากว่า มีการนะครับตั้งแต่ตอนตอนตัดออกมาตอนนั้นนะครับ ตรงไหนที่มวลสารนะครับเป็นมวลสารซึ่ง เป็นข้าวเป็นกล้วยเป็นอะไรพวกนี้ครับเวลา มาผสมแล้วเนี่ย เวลาเวลานานปีนานไปมดปวกมอดอะไรต่างๆเนี่ยหรือแมลงกินเนี่ยครับก็จะเนี่ย จะทำให้ตรงนี้หายไปได้เป็นหลุมได้เราสันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานส่วนบริเวณตรงที่ยุบย่นแยกต่างๆนานาอันนี้ก็เกิดจากอ องค์พระนะครับเกิดจากองค์พระดูด้านข้างแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย รอยแตกสม่ำเสมอนะครับรอยแตกสม่ำเสมอ พระอายุร้อยหกสิบปีนะครับร้อยหกสิบปี เนี่ยครับ เพื่อนครับ ดูด้านหลัง นะครับพระกุวัดกลางคลองข่อยนะครับ เก่าเก่าจริงเลยนะครับเพื่อนครับเก่าจริงแล้วก็มีมีการจารึกบันทึกไว้เสร็จสรรพพร้อมเรียบร้อยหมด นะครับ ผมยังคิดเลยนะครับคิดส่วนตัวนะครับว่า ไม่นานหรอกครับ ไม่นานหรอกครับ เซียนครับที่เล่นพระ วัดระฆัง วัดบางขุนพรหมแล้วก็วัดเกียรติชโย จะต้องมาวัด มาวัดเนี่ยครับวัดกลางคลองข่อย มาวัดสตือ แล้วก็มาวัดกัลยานะครับนี่ครับเพราะว่าตอนนี้ มีพระออกมาอยู่สองสายนะครับหนึ่งสาย สายวัดก็คือบรรจุลงไปในกรุใช่ไหมครับเนี่ยพระสายวัด นะครับผมเนี่ยที่มีอยู่คือผมเนี่ยจะเป็นพระสายวัด แล้วก็จะมี อีกหนึ่งครับก็คือพระสายวังพระสายวังจะถูกบรรจุหีบครับ การบรรจุหีบเนี่ยเราไม่รู้ครับว่าพระเนี่ยท่านปลุกเสกเนี่ย เราจำได้ว่าสองสี่หนึ่งหนึ่ง ตอนที่รัชกาลที่ห้าขึ้นครองราชย์เนี่ยเขาทำพระสายวังนะครับอันนี้ผมเชื่อ แต่ว่าทุกสิบปีครับทุกสิบปีในการเฉลิมฉลองท่านจะทำขึ้นมาอีก นะครับหรือว่า วังหน้าเนี่ยจะทำขึ้นมานะครับ ก็ไปอีกก็คือ สองสี่สองหนึ่งถูกไหมครับ ท่านสมเด็จท่านสิ้นสองสี่หนึ่งห้าดังนั้นเนี่ยท่านจะทันท่านก็คือสองสี่หนึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่พระสายวังออกมาโอ้โหมากมายมหาศาลใช่ไหมครับ ผมคิดว่าอยู่กับเจ้าขุนมูลนายเนี่ย แล้วก็ตกทอดมาถึงลูกหลานเนี่ย เป็นพันหีบครับเป็นพันหีบเลยนะปัจจุบันนะครับ นะครับก็ไม่ว่ากันก็ดูกันไปนะครับผมว่าแท้ทั้งหมดนั่นแหละครับพระพระที่ทำออกมาแท้แต่อยู่ที่ใครปลุกเสกเท่านั้นเองครับ นะครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ เพื่อนครับนี่คือพระสมเด็จนะครับวัดระฆังป่ากรุอยู่ที่กุวัดกลางคลองข่อยนะครับจังหวัดราชบุรี พิมพ์เส้นด้ายนะครับพิมพ์เส้นด้าย สวยงามสวยงามมากนะครับ ผมก็ โชคดีนะครับไปบูชามาถึงวัดเลยเนี่ยได้มาไม่มากนะครับได้มาสามสี่องค์ นะครับณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนี่ยเกิดไฟไหม้นะครับเกิดไฟไหม้ แล้วก็ พระที่มีอยู่ก็ชำรุดไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับอาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จเนี่ยท่านไปท่านไปทำกฐินนะครับ แล้วก็ท่าน เจ้าวาดเนี่ยได้นำพระส่วนหนึ่งครับเหลือประมาณสามร้อยองค์รวมทุกพิมพ์เลยนะครับเอามาเวลาญาติโยมเนี่ยนะครับมาทำบุญ กองกฐินก็จะมอบพระให้เลยนะครับเออ ผมว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหมดไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจเนี่ยอยากจะได้พระแท้ๆนะครับพระแท้เลยครับเนี่ยแท้ทันถึงนะครับ ท่านสมเด็จและสวยงามสวยงามมาก นะครับไปครับไปครับไปที่วัดครับไปที่วัดกลางคลองข่อยราชบุรีนะครับ คลิปนี้หากเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับสวัสดีครับ